โอเคครับ พร้อมนะครับ เราจะถ่ายนะ 5 4 3 2 1 สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JJORNOR กับ รายการเรียกว่ารายการไหมจบม.6แล้วไปไหน Ep.2 เย้ วันนี้ก็มีสมาชิกแบบว่าอุ่นหนาฝาคั่งจากแบบทั่วฟ้าเมืองไทยมาร่วมกับรายการของเรานะคะ สเกลเราก็เริ่มใหญ่ขึ้นโดยการเรามีห้องประชุม ใน Microsoft Teams นะคะ เพราะว่าเนื่องด้วยสถานการณ์โควิดค่อนข้างรุนแรงในตอนนี้เราก็ กักตัวเก็บตัวกันอยู่นะคะ เอาไม่เป็นการเสียนาฬิกา
เวลา
คุณนะคะทุกคน
เด็กน้อยก็เล่นนะ
เรามาเริ่มให้ทุกคนแนะนำตัวดีกว่า เริ่มจากคุณปิ่นชัดดีกว่าค่ะ หน้าใบหน้าไม่ค่อยน่าคุ้นเคยมันไม่ค่อยได้เจอกันเท่าไหร่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับเรียกโบ๊ทก็ได้นะครับผม
เย้ ต่อเลยค่ะ
ครับ สวัสดีครับ พี่ชื่อปอนนะครับ
อู้ คนนี้ก็ค่อนข้างคุ้นเคยหน้าตาหน้าเก่าอยู่นะคะคนนี้
เรียกว่าคุ้นเคยเป็นอย่างดีครับ
คนต่อไปค่ะ คนต่อไปดีกว่าค่ะคนนี้ก็คุ้นเคยนะคะเนี่ย
สวัสดีค่ะ ชื่อมิลินค่ะ
คือคุณชื่อมิลินหรือชื่อมินคะ
ชื่อมินก็ได้มิลินก็ได้
คนต่อไปเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่ปลานะคะ
เย้ คนต่อไปค่ะ
สวัสดีครับมิวนะครับ
นิวเย้ คนนี้ไม่ค่อยคุ้นมาจากแบบเป็นเรามีเพื่อนต่างเอกมาร่วมด้วยนะคะ วันนี้เราแบบไม่ได้มีเพื่อนแค่เอกวิทย์นะคะ เรามีเพื่อนเอกอื่นด้วยนะคะทุกคน คนต่อไปเลยค่ะคนต่อไปเลยค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะพี่อิงค่ะ
เย้ ต่อไปเลยค่ะโอ้คนนี้นี่คุณไม่พิเศษเลยนะคะเนี่ย วันนี้คุณเอาของกินมาด้วยหรือเปล่าคะ
ทำค่ะ
วันนี้คุณพกของกินมาด้วยหรือเปล่าคะ ปกติคุณต้องเป็นนักชิมประจำช่อง
ขนมปัง จริงๆ
คุณแนะนำตัวก่อนดีกว่า
เป็นห้องครัวค่ะอ๋อสวัสดีค่ะ ชื่อฟอร์จูนนะคะ สวัสดีค่ะ
เย้ ต่อไปเลยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ โมเน่นะคะ
เย้ คนนี้ก็คุ้นหน้าคุ้นตาอยู่พอสมควรนะคะคนสุดท้ายทำไมเราไม่ค่อยเห็นหน้าเขาเท่าไหร่ คุณช่วยเปิดสปอตไลท์หน่อยได้ไหมคะ
มัน
คุณทำตัวลึกลับเหรอคะ
เปิดไม่ได้
เขาจะรู้ไหมเนี่ยไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะแปะหน้าเขาไว้นะคะ
โอเค แปะฝากแปะสวัสดีครับ
ลุกขึ้นได้ไหมเห็นแค่แว่น
ไม่เป็นไรสวัสดีครับ ชื่อโจครับ
เอาเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า ก็สำหรับ EP 2วันนี้ก็มีประชากรมากหน้าหลายตามมาร่วมกับเรานะคะ มีใครอยากพูดคนแรกไหมคะ คุณโบ๊ทยกมืออย่างนั้นแปลว่าคุณโบ๊ทอยากพูดคนแรก งั้นเรามาเริ่มกันที่โบ๊ทกันเลยดีกว่าทุกคน
อะไรวะเนี่ย
ไป4 ทุ่มครึ่ง เดี๋ยวเราขอเชิญคุณปิ่นฉัตรสับปะรดด้วยค่ะ
เอ้ยช้าไปแล้วไม่เอาแล้ว
อ้าวโอเคเราเริ่มดีกว่าคุณโบ๊ทคุณมาจากคณะไหนคะ
มาจากคณะศิลปะสร้างสรรค์และภัณฑารักษ์ศึกษาครับผมของ มหาลัยลาดกระบังครับ
เย้ มัน
ตบมือแบบ
คือเมื่อกี้เราฟังชื่อคณะคุณแล้วรู้สึกมีความ สับสนงงงวยเล็กน้อยคุณช่วยอธิบายคณะของคุณได้ไหมคะ
ก็อย่างแรกเลยครับ อันนี้เป็น คณะใหม่นะครับของ ลาดกระบัง ซึ่งเรียนเกี่ยวกับ คณะศึกษา ซึ่งถ้าที่ผมรู้นะ อาจจะผิดก็ได้อันนี้ผมไม่ค่อยแน่ใจก็คือ เมื่อเราเรียนจะไปจนถึงปี2เนี่ย เราจะเรียนเกี่ยวกับแบบภัณฑารักษ์ศึกษา หรือไม่ก็แบบ contemporary art หรือศิลปะร่วมสมัยอะไรเงี้ยครับผม ซึ่งภัณฑศึกษาเนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับแบบ คนดูแลงานศิลปะ หรือว่าเป็นคนแบบจัดอีเวนต์งานศิลปะอะไรเงี้ยครับผม
อืม แล้วอันนี้คือคุณบอกเป็นปีแรก
ใช่ครับผมดูแล
แล้วอันนี้คือคุณเข้ารอบไหน
หนึ่ง
หนึ่ง
ใช่รอบตกพอร์ต
แล้วรอบหนึ่งนี้เขาใช้อะไรบ้างคะเนี่ย
อ่า ใช้ก็จะมีใบสมัคร แล้วก็จะมีแบบใบให้เขียนเกี่ยวกับว่าแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะแบบทำไมถึงสนใจคณะนี้ แล้วก็เขียนเกี่ยวกับแบบ อะไรคือศิลปะร่วมสมัย ต้องเขียนเป็นภาษาอังกฤษนะผมลืมบอกว่าเป็นภาคอินเตอร์ นะครับผม
ว้า
ก็ แล้วก็แบบ มีผลงานเราครับผมตามที่เขาแบบ list มาให้ว่าเขาต้องการแบบไหนแบบไหนอะไรเงี้ยแต่สามารถใส่เกินได้ เกินได้แต่ว่า
อืม
ห้ามเกิน30หน้า ก็คืองานอะจะจัดยังไงก็ได้
30 หน้า คือคณะอื่นเขาเอา10หน้าคณะนี้เอา30หน้า
ก็อย่างละห้าอย่างละห้าอะไรเงี้ยถ้าจำไม่ผิดนะ
อ๋อแต่ว่ามันก็ต้องเป็นผลงานด้านศิลปะอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่จะถ่ายรูป
แต่ว่าในส่วนของพรคือเราต้องแบบเก็บมันตลอดใช่ไหม
ก็เรื่อยๆครับตั้งแต่แบบม.4 อ่ะก็เก็บมาเรื่อยๆผมแบบ
อ๋อแต่ของโบ๊ทคือโบ๊ทเรียนเป็นแบบเอกแวดอะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหมมันก็เลยมีผลงานด้านศิลปะอยู่
ผมไม่ได้เอางานเอกเข้าเลย ผมวาดรูปเล่นแล้วผมก็เอางานวาดรูปเล่นอ่ะเข้า
อ๋อสุดยอดเลยค่ะ โอเค
ผมรู้สึกว่ามันสวยดี
อ๋อ ก็คือแบบไม่ใช่ว่าแบบต้องแบบเป็นงานไปประกวดอะไรอย่างนี้
งานประกวดอ๋อ งานประกวดก็ไม่เอาเข้า
ก็คือแค่ว่าแบบโชว์ฝีมือของเราก็พอใช่ไหม
รู้สึกไม่สวย แบบให้มันตรงตามหัวข้อที่เขาแบบrequire ไว้อะ
แล้วหลักๆหัวข้อที่เขา require จะแบบมีประมาณไหนบ้าง
เช่นแบบ งานเส้นเพื่อจะดูทักษะฝีมือลายเส้นเรา งานสื่ออารมณ์ว่าแบบงานเนี่ยมันสื่อถึงอะไร ว่างานแบบสร้างสรรค์ก็คือแบบใส่อะไรก็ใส่ไปให้มันแบบ create อะ
อ่า แล้วอันนี้คือเขารับกี่คน
รับเรื่อยๆอ่ะ แต่ของผมมี6คนเองอ่ะมันอาจจะเป็นคณะใหม่ด้วยแหละคนก็เลยแบบยังไม่ค่อย
เป็น คณะที่ค่อนข้างอบอุ่น
อุ่นมาก
เอ้ยอย่างนี้เรียนจบไปนี่คือไปแบบ ไปทำอะไรได้บ้าง
ก็ สามารถไปเป็นแบบ นักศึกษาก็ได้แบบดูแลงานศิลปะก็ได้เป็นคนจัดอีเวนต์งานก็ได้หรือจะไปเป็นแบบคนผลิตงานแบบเกี่ยวกับศิลปะร่วมสมัยก็ได้อะไรเงี้ย ซึ่งผมบอกเลยว่า มันเป็นอาชีพที่น่าสนใจนะแล้วมันก็ผมว่าไม่ค่อยมีในไทยด้วยมันใหม่มากๆอะไรเงี้ยครับ
แล้วในส่วนของหลักสูตรของคุณคือเป็นอินเตอร์
ใช่
ใช่ไหมแล้วมันคือมันจะมีความแบบพิเศษยังไงบ้างกับการแบบเป็นคณะอินเตอร์
อินเตอร์อันนี้ผมคิดว่าอย่างที่ไทยเนี่ยมันไม่ค่อยมีใช่ไหมการที่เราเป็นอินเตอร์เนี่ย เราจะได้แบบ เหมือนแบบมีอาจารย์ต่างชาติเข้ามาสอนเราด้วย ว่าที่ไทยแบบเหมือนไม่ค่อยมีแบบเป็นอยู่กับพละศึกษาคือคนที่มีความรู้อ่ะก็จะอยู่ต่างประเทศแล้วคนที่มีความรู้ก็จะเข้ามาสอนเรา อะไรเงี้ยครับผม เลยคิดว่า
มีแบบได้ไปเรียนต่างประเทศอะไรอย่างนี้ไหม
มีครับทางมหาลัยบอกว่าจะให้เรียนที่ไทยประมาณ3 ปีส่วนปีสุดท้ายให้ไป เขาเรียกว่าดูงานที่ต่างประเทศ
ก็คือเรียน4 ปีใช่ไหมคะตรงนี้
ใช่ครับ
มันใช้คะแนนภาษาอังกฤษใช่ไหม เราแบบมันมีเกณฑ์ขั้นต่ำอะไรอย่างนี้ไหม
อย่าง
แบบใช้อะไรบ้างได้บ้าง
ยกตัวอย่างเป็น IELTS นะครับผม IELTS เขาก็จะอยู่ที่ประมาณ5หรือสูงกว่าอะไรอย่างนี้ แต่ก็ยังมีอย่างอื่นยื่นได้นะครับเช่นแบบTOEIC หรือว่า CUTEP อะไรเงี้ยครับผมสามารถใช้ยื่นได้เหมือนกันนะ
อันนี้แปะมันมีรายละเอียดป่ะเราแปะได้ป่ะแปะ
ตุบไปหาเอาเอง
เอ้ามึงต้องหามาให้กูสิ แล้วอย่างนี้ในไทยนี่คือนอกจากของลาดกระบังแล้วมันมีที่อื่นอีกป่ะ
เท่าที่ผมรู้นะก็คือ จุฬาแล้วแต่ว่าเป็นป.โท
ถ้าป.ตรีก็คือจะมีแค่ของลาดกระบัง
ใช่ครับผม
นี่จริงๆคลิปนี้เราอาจจะได้วิวเยอะก็ได้เพราะว่าแบบเป็นรุ่นแรก เป็นแบบรุ่นพี่รุ่นแรก
แรกแต่ความรู้เนื้อหานิดนึง <laughs> ไม่ค่อยรู้อะไรเลย
ในเรื่องของสัมภาษณ์มีแบบ ประเด็นน่าสนใจไหมคะ
ผมบอกเลยว่า สัมภาษณ์ของคณะผมเนี่ยชิลมาก อย่างแบบหลายคนสัมภาษณ์กันในแบบ ในห้องสัมภาษณ์ใช่ว่าคณะผม รอบผมอะผมสัมภาษณ์ที่ร้านกาแฟ แบบผมเดินเข้าไปใช่ป่ะ แล้วแบบผมวันนั้นผมเครียดมาผมนอนไม่พอด้วย แล้วผมก็แบบมัวแต่นั่งเครียดท่องอยู่นั่นแหละท่องแบบจารย์จะถามอะไรอย่างเงี้ยแล้วจารย์เปิดประตูมา หนู ไปกินกาแฟกัน ไปไปเดี๋ยวจารย์เลี้ยงแล้วผมก็เดินไปกับอาจารย์ แล้วก็พอกินกาแฟเสร็จจารย์ก็ถามเลย ถามว่าแบบชื่ออะไรมาจากอะไรทำไมสนใจอันนี้
<chuckles> โคตรชิลอันนี้สัมภาษณ์กี่คนเนี่ย
ผมคนเดียว อาจารย์3คน
โอเค โอเคเลย
ก็จริงๆสัมภาษณ์เป็นอังกฤษใช่ป่ะแต่ว่า ด้วยความที่อาจารย์ชิลมากอ่ะอาจารย์สัมภาษณ์เป็นไทย แล้วอาจารย์ก็เอ้ยเราอินเตอร์ดิแล้วอาจารย์ก็คุยอังกฤษเลย
<laughs> โอเค พี่โบ๊ทมีอะไรจะฝากถึงแบบน้องๆที่มาดูคลิปนี้ไหมคะ
ก็ อย่างแรกก็คือ สำหรับสายศิลปะทุกคนรู้กันอยู่แล้ว สุขภาพนะครับผม ดูแลกันด้วยนะครับอย่างผมเนี่ยสุขภาพที่ผมเป็นก็คือตั้งแต่คอ จนถึงขาเนี่ยครับปวดหมดเลยเพราะผมต้องนั่งท่าเดิน ท่าเดิมนานๆนะในการแบบทำงาน อะไรเงี้ยฮะ ซึ่ง แบบอยากให้แบบออกไปแบบนวดออกไปแบบยืดเส้นยืดสายไปออกกำลังกายแล้วก็ไปนอนพักผ่อนซะบ้างอะไรเงี้ย ก็อีก2เรื่องก็คือเป็นตัวของตัวเองให้เยอะๆครับเพราะว่า
อืม
พอเรียนเกี่ยวกับศิลปะเนี่ยเวลาเรา present อะไรงานอะไรเนี่ยเราต้องแบบใส่ความเป็นตัวของตัวเองเข้าไปเยอะๆ จะได้แบบเหมือนเป็นแบบจุดเด่นแบบจุดขายของงานเราอะว่าแบบ เหมือนพูดถึงคนนี้งานก็จะเป็นแบบออกแนวนี้ อะไรเงี้ยครับผม
อ๋อ
แล้วก็
อันนี้คือในส่วนของงานด้วยแล้วก็ในส่วนของการสัมภาษณ์ด้วยปะ
ใช่ครับผมสัมภาษณ์ผม ก็ใส่ความเป็นตัวเองไปเยอะมากตรง
ของโบ๊ทก็ประมาณนี้ใช่ไหม
ๆประมาณนี้ครับผม
มีไหมโอเคค่ะขอบคุณพี่โบ๊ทนะคะที่มา
ครับผม
ให้สัมภาษณ์ของเราในวันนี้ก็อย่าลืมติดตาม หนทางชีวิตของพี่โบ๊ทต่อจากนี้ด้วยนะคะ <chuckles> สวัสดีค่ะพี่อิงพี่อิงมาจากคณะอะไรคะ
ค่ะมาจากคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ
เย
เย้
้ ขนลุกเลยนะคะมีคุณหมออีกท่านหนึ่งมาร่วมกับรายการของเราแล้วคราวที่เราสัมภาษณ์วชิระไปรอบนี้เรามาฝั่งสาวขอนแก่นบ้างดีกว่าค่ะพี่อิงเข้ารอบไหนคะ
เข้ารอบหนึ่ง portfolio ค่ะ
โอ้แล้วรอบ port นี้เขาใช้อะไรบ้างคะ
ก็ หลักๆใช้เกรดถ้าอย่างของมขอ่ะก็ใช้เฉลี่ยสะสม5เทอม3ขึ้นไปแล้วก็ใช้คะแนนภาษาอังกฤษคะแนน BMAT แล้วก็ใช้ portfolio ก็ไอตัวคะแนนภาษาอังกฤษอ่ะก็มีหลายตัวที่เขารับมี IELTS มี CUTEP มี TOEFL แล้วก็มี KEP แล้วก็ อีกอันหนึงที่ใช้ก็คือ BMAT ครับ
แล้วคะแนนนี่คือเขากำหนดขั้นต่ำไหมคะ
คะแนนมี ถ้าตัวภาษาอังกฤษอ่ะเขาจะมีสเกล ขั้นต่ำอยู่ก็คือของมขเขาจะแบ่งเป็น3สเกลก็จะมีแบบ สเกล
เดี๋ยวแปะไปนะ
ขั้นหนึ่งเอาจริงๆอ่ะเดี๋ยวแปะขึ้นให้หน่อยเพราะว่า
เดี๋ยวแปะเดี๋ยวจะแปะนะคะ
โอเคแปะขึ้นค่ะ วันนี้
แล้ว BMAT
BMAT จะมี require ว่าให้part 1กับ part 2รวมกันได้มากกว่า9ซึ่ง part 1ก็คือ part aptitude ส่วน part 2ก็คือ part scientific รวมกันมากกว่า 9ก็
ก็คือไม่ใช่ writing
ใช่ไม่ใช่ part 3ไม่ใช่ writing
สอบถามคะแนนค่ะสอบถามคะแนน
อ๋อได้ค่ะของพี่ภาษาอังกฤษพี่เลือกสอบเป็น IELTS overall ได้ 7.0 ก็คืออยู่ในสเกลระดับ3แล้วก็ของพี่ BMAT พี่ได้ overall 12.6 A part 1กับ part 2รวมกันได้ 9.6 ใช่ค่ะ ก็เกินสเกลมานิดเดียวเอง <laughs> แต่ว่าก็โอเค
อันนี้การเตรียมตัวสำหรับแบบภาษาอังกฤษอะไรเงี้ยเพราะว่าเราแบบเป็นพวกเรียนเอกวิทย์ธรรมดาอะไรเงี้ยในส่วนภาษาอังกฤษอิงเป็นเตรียมตัวไงบ้างคะ
ก็ต้องบอกก่อนว่าคือเราอะเป็นคนชอบภาษาอังกฤษอยู่แล้วเราก็แบบใช้วิธีคือพยายามเอาภาษาอังกฤษอะมาอยู่ในชีวิตประจำวันให้เยอะที่สุดแบบฟังเพลงหรือแบบหาหนังสืออ่านหรือแบบหาหนังดูเป็นภาษาอังกฤษเงี้ยแล้วแบบพอช่วงใกล้ๆสอบอะก็ไปโฟกัสกับพวกแบบหนังสือติวหรือแบบข้อสอบเก่าอะมาทำเยอะๆประมาณนี้
แล้ว BMAT นี่คือมันเป็นวิชาการแล้วอิงเตรียมยังไงในส่วนนี้
BMAT ก็หลักๆคือเรียนพิเศษเลยแล้วก็หาหนังสือที่แบบรุ่นพี่แนะนำมาทำแล้วก็ทำข้อสอบเก่าเยอะๆใช่
นี่คืออิงเริ่มทำ BMAT มาตั้งแต่ตอนไหน
BMAT เริ่มเอาจริงๆมาเริ่มจริงจังคือช่วงแบบปิดเทอมขึ้นม.6 แบบเพิ่งมาจริงจังใช่
แล้วเราสอบเดือนพฤศจิกาใช่ไหม
พฤศจิกาใช่ก็เริ่มประมาณช่วงแบบพฤษภาประมาณนี้
ก็ประมาณครึ่งปี
ใช่
โอ้แล้วตอนนี้ก็คือพี่อิงก็ไปเดบิวต์เป็นสาวขอนแก่นเป็นที่เรียบร้อย
ใช่ค่ะ <laughs> เป็นสาวขอนแก่นแล้วเป็นสาวอีสานตัวรัก
ก็คืออยู่หอเป็นหอใช่ไหมเป็นคือมีหอในหอนอกอะไรอย่างนี้
ใช่ค่ะของเราอยู่หอใน อยู่หอในครับ
เห็นพี่อิงมีแบบเงียนๆมอไซค์
ก็ ใช่งั้นมอไซค์ด้วยก็คือจะบอกก่อนว่ามขเนี่ยขึ้นชื่อเรื่องมอใหญ่ใช่ไหมก็คือถ้าใครที่แบบไม่มีรถยนต์ส่วนตัวหรือแบบไม่มีมอไซค์อ่ะก็อาจจะแบบลำบากนิดนึงคือในมออะเขาจะมีรถ shuttle bus ให้แต่ว่าคือจำนวนคนใช้บริการอ่ะมันค่อนข้างเยอะมากแล้วก็แบบช่วงเวลาเร่งด่วนอ่ะคนก็จะแบบขึ้นเยอะแล้วมันจะแบบค่อนข้างเต็มอ่ะก็ต้องแบบตื่นเช้านิดนึงถ้าคนไม่มีรถนะ แล้วก็แบบในมอมันจะไม่ค่อยมีที่จอดรถยนต์เท่าไหร่ ถ้าแบบขี่มอไซค์เป็นอ่ะก็จะแบบสะดวกมาก แนะนำสำหรับใครที่อยากมามขนะคะ
อ่า แล้วถามพี่อิงเรื่องส่วน port ตัว port เล่ม port อะว่าแบบ มันจะต้องแบบยังไงบ้าง ที่จะแบบทำให้เขารับเราอะไรเงี้ย
ก็ ตัว port ก็ ของมขอ่ะก็ เขาจะมีกำหนดมาว่าแบบเขาอยากได้ port ผลงานกิจกรรมด้านอะไรบ้างใช่ปะอย่างของเราอ่ะก็คือเราไม่ได้มีผลงานที่เป็นแบบระดับ นานาชาติหรือแบบระดับที่มันแบบ เด่นๆอะไรขนาดนั้นอะเราค่อนข้างอยู่ในเกณฑ์แบบ ระดับแบบโรงเรียนหรือระดับต่างโรงเรียนหรือระดับประเทศอะไรเงี้ยทั่วไปใช่แต่ว่า
ทั่วไปอะไรอย่างงี้
เราจะเน้นว่าเราจะเอากิจกรรมอะมา reflect ในสิ่งที่เราแบบได้อะไรเงี้ย ให้แบบมันเข้ากับ requirement ที่เขาต้องการอ่ะให้ได้แบบ ครบที่สุดอะไรประมาณนี้
ก็คือแบบไม่ได้แบบเน้นกิจกรรมเวอร์แต่ว่าแบบให้เน้นว่าเราอะเข้าใจอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
แล้วก็ เน้น ใช่เน้นว่าเราได้อะไรจากกิจกรรมแล้วก็
การเข้าใจความต่อยอดของเรา
เราได้แบบ ใช่ค่ะ
แล้วเสร็จแล้วก็ต้องไปสัมภาษณ์ด้วย
ใช่มีสัมภาษณ์ด้วยแต่อย่างของมขอ่ะ เรารู้สึกว่า สัมภาษณ์ไม่ได้เป็นตัวตัดขนาดนั้นสำหรับที่นี่นะเพราะว่าเหมือนจำนวนที่เขาแบบเลือกคัดมาจาก port อะกับจำนวนที่เขาเรียกสัมภาษณ์เราติดตัวจริงอะมันไม่ค่อยต่างกันมาก มันไม่ได้แบบเป็นตัวตัดขนาดนั้น
อ่า
ใช่
สัมภาษณ์นี่คือเป็นแบบ MMI เหมือนของแบบพิงพิงอะไรอย่างงี้ป่ะ
ไม่ค่ะของมขเป็นสัมภาษณ์ธรรมดาเลยผ่านซูมของปีเราเป็นโควิดก็เลยเป็นซูมแบบธรรมดา
อ่า แต่ปีอื่นก็เป็นสัมภาษณ์ทั่วไปเหมือนกัน ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อเรา background ของอิง นี่คืออะไรคะ
อ๋อ
ไม่ใช่ไอจีอิงนะคะอันนี้
ก็คือว่า อันนี้เป็น <chuckles> เพจที่เรากับเพื่อนๆรุ่น MD KPU 50แบบช่วยกันทำขึ้นมาเป็นเพจที่แบบตั้งใจที่จะ แบบว่าให้ข้อมูลเกี่ยวกับการสอบเข้าแบบคณะแพทย์รอบโดยเฉพาะในรอบหนึ่งให้กับแบบน้องๆโดยแบบ จริงๆก็คือมีทั้งรอบ2รอบ3เนี่ยแหละแต่ก็จะเน้นรอบหนึ่งหน่อยก็ใครที่แบบสนใจ
อ่า
ยื่นหมอมขรอบหนึ่งก็อาจจะไปติดตามกันได้แล้วก็ใครที่อยากเข้าที่อื่นก็ติดตามกันได้นะคะก็มีลงคอนเทนต์แบบ
อ่า
รวมๆกัน ไป
เพจดีๆไม่มีไม่ได้แล้วนะคะจุดนี้
ใช่แล้วค่ะ
อย่าลืมไป follow กันนะคะใครอยากแบบเข้า หมอรอบหนึ่งอะไรอย่างนี้โดยเฉพาะมขก็ไป
หมอรอบหนึ่ง
follow กันได้นะคะแล้วก็ถ้าสมมุติเราแบบอยากมีคำถามถามพี่อิงก็คือทักเพจนี้ก็ได้แล้วก็ทักพี่อิงก็ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะ DM ส่วนตัวมาก็ได้ใครอยาก consult เรื่องแบบยื่น port นี้ได้
อ่า เดี๋ยวเราจะแปะ IG พี่อิงไว้นะคะแปะ IG ทุกคนเลยไว้
ได้ค่ะ
ตึ้ง
เยี่ยมค่ะ
พี่อิงมีอะไรจะแบบบอกถึงน้องๆแบบฝากถึงน้องๆที่มาดูคลิปไหมคะ
ก็อยากฝากว่า ช่วงเวลาที่เตรียมตัวคือบางทีอะเราอาจจะไม่ต้องแบบกำหนดมาตรฐานเราสูงมากก็ได้เราอาจจะแค่คิดว่าวันเนี้ยเราทำอะไรสักอย่างให้แบบเรามี progress สักนิดหนึ่งก็ยังดีอะไรเงี้ยเก็บไปในแต่ละวันอะ มันจะได้แบบไม่เครียดมากด้วยแล้วก็ เวลาที่เราทำได้ในวันหนึ่งอะแบบสมมติวันนี้เราแบบตั้ง progress ไว้แบบเล็กๆเนี้ยพอเราทำได้ปุ๊บมันแบบมันจะทำให้เรามีกำลังใจในวันถัดไปอย่างเงี้ยแล้วเราก็ค่อยๆเพิ่มไปเรื่อยๆก็ได้ ประมาณนี้มันพี่รู้สึกว่าคือวิธีเนี้ยคือใช้กับตัวเองแล้วแบบรู้สึกว่ามันไม่เครียดมาก ก็แบบ
ก็คือแบบอย่าไปกดดันตัวเองมากเกินไป
น้องๆอาจจะเอาไปปรับใช้กันได้ ใช่ค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่อิงวันนี้
เย
ที่มาร่วมรายการกับเรานะคะ
้ ขอบคุณครับ
รายการ ขอบคุณค่ะบ๊ายบายค่ะ
สู้ๆ ได้ครับ
สวัสดีค่ะ อันนี้คือจริงๆสาเหตุที่เราทำ EP 2อ่ะเพราะโจนะทุกคน เพราะว่าโจมาถ่าย EP 1แล้วโจก็ไม่เอาโจอยากถ่ายใหม่ก็เลยโอเคได้เดี๋ยวจะทำ EP 2
อันนี้ตัดนะ
แต่แบบ เอ้ากูเป็นคนตัด
เก็บไว้สนุกดีคอนเทนต์
คอนเทนต์อะไรนะโบ๊ทเมื่อกี้โบ๊ทอะไรนะ
ใครไม่อัดแต่ปูอัด
เย้ มาถามอิงต่อเลยดีกว่า
เย้
Yes, up you.